ใครอยากกินแกงขี้เหล็ก ให้มาที่บ้านพี่แดงเด้อ เก็บขี้เหล็กวนไปเลยค่ะ วนไปวนไป ขี้เหล็กจะออกทุก ทุกอาทิตย์ เป็นยาใครอยาก กินเอาไปแกงขี้เหล็กก็มาเก็บที่บ้านพี่แดงได้เลย ขี้เหล็ก ใครอยาก ก็มาเก็บที่บ้านพี่แดงเด้อจ้า ใครอยากกินแกงขี้เหล็กก็มาเก็บ ไป เยอะแยะเลย มีทั้งหมดสองต้น มาได้จ้ามาเก็บขี้เหล็กไป ให้มาเก็บขี้เหล็กไปแกง นี่จ้า วันนี้พี่แดงแกงขี้เหล็กขี้เหล็กก็ออกใหม่อีกแล้ว นี่ค่ะ ถ้ายังไม่แกงก็เก็บไปต้ม อัดแข็งไว้ก็ได้ค่ะแช่ตู้เย็นไว้ จะแกงตอนไหนก็เอามาละลายน้ำแล้วก็แกง ได้เลย ขี้เหล็กนี่ค่ะ ยอดดีมากต้นหนึ่งต้นใหญ่ เต็มไปหมด ยิ่งฝนตกขี้เหล็กก็ออก ทุกคน ฝนตก ขี้เหล็กก็ออกยิ่งตัดยิ่งออกจ้ะ นี่ค่ะเก็บบนไปเลย เก็บบนไปเลยจ้า ยอดอ่อนๆจ้า นี่จ้ะยอดอ่อนๆยอดอ่อนๆเก็บขี้เหล็กจ้า แกงขี้เหล็กแล้วก็มาเก็บขี้เหล็กอีก เก็บวนไป อยากกินตอนไหนก็มาเอาไปเก็บ อยากกินตอนไหนก็เอาไปแกงได้ตลอดเวลาจ้าขี้เหล็กจ้า ขี้เหล็กจ้าพี่แดงเก็บขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กมาฝากจ้าทุกคนขี้เหล็กแกงขี้เหล็กเป็นยาจ้า ต้นเล็กๆหน้าบ้านจ้าหลังบ้านก็มีจ้าสามต้นเลย ใครอยากกินแกงขี้เหล็กมาเก็บที่บ้านพี่แดงได้จ้า แกงขี้เหล็กใส่เนื้อย่าง ใส่หมูย่าง เช้านี้พี่แดงแกงไปแล้ว แกงใส่เนื้อย่างนะจ้า แต่อันนี้มาเก็บใหม่จ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวไปต้นหลังบ้านกันจ้า นี่ค่ะ เกือบเต็มตะกร้าแล้วจ้า เต็มตะกร้าแล้วจ้า เอามาฝากจ้า คลิปเก็บขี้ขี้เหล็กจ้า